สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนนกกอกนะคะ เอฟ ซี ทุกท่าน ลุงมาแล้ว
สวัสดี
เอาของลงอ่ะ
อย่าเอารถออก
มีของลงอ่ะ มีครีมอ่ะลงตรงนี้
โอเค
ค่ะต่อข้างหน้าก่อน
เดี๋ยวก่อน สวัสดีค่ะย่าชีกกอก ย่าชีกกอกนะคะ เดี๋ยว
ลุงมาถึงแล้วนะคะทุกคน
คัน
อันนี้รถพี่แดง
อ๋อ
ป้าเกือบก่อนมีซื้อ
บอกไหม
เดี๋ยวซื้อเกือบกันหนึ่ง
ได้นะบิว
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะบอกที่เรา
เอาเฟิร์สแล้วลูก
เดี๋ยวแกมาว่า
ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องบาง ถึงแล้วนะครับเรียนอย่างตาตีตาลาย
มามาเอาคลิปอะไรเอาอะไรไม่เอาอะไร
เอาก็ได้
อ่ะย่า ฮะ
โอ้นี่ของฝากนะ
โอ้ โอ้ของฝาก
กินเบิร์ดระบอตำมะฮงนะ
ตัวใหญ่
กินเบิร์ดระบอ
ตำอีตำอีกก็ได้
ไก่ยักษ์
แม่นสิกินเบิร์ดปลา
มีสับ
แม่มีไหลสดไผ่ไผ่ที่แท้กับหัวแดง
รถผู้ใดน่ะ
สวัสดีครับพี่โพลี่สวัสดีครับพี่ตั้ม
เอาคือสิแกะยากแท้
แกพอรู้ โอ้ วันนี้มาสบาย
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใหญ่ลงมา สนเจ้าอย่าเสียงดังจัง หยัง
ไอ้หยัง
ไปรถไปรถ ไป เอาปิดตัวเป็นลงรถแล้วเหรอ ไปเอาปิ้งไก่ไปกินน่ะไป เอาเอาของไว้ก่อนมึงเอาของไว้
มูมันหมดแล้ว
ไปเออกลับไปเฮ็ดเป็ดในท่า
ไปไปไปเข้าไป มา
นะครับผมเดี๋ยวเป็นหนึ่งคอยลืมของค่อยขนมค่อย
เขามีขนม
ใช่ค่ะ
แจกไก่ย่างรอนะคะแจกไก่ย่างรอแอนอ้อสงสัยจะได้ไปตำมะละกออีกใช่ไหม
เปลี่ยนเปรี้ยวทิ้งไปแล้วนะ โอ้ยร้อน เดี๋ยวเรารอ
กำลังรอนะคะรอ รอ รอ
กำลังเรา
รอ
เดี๋ยวเราดูป้าแตน
รอจะกลับมาตอนไหน
เดี๋ยวเรามาดูป้าแตนมาเห็นสภาพนี้นะคะ นี่ไงเราเหลือไว้เออไม่ใช่เหลือ เรามีของฝากไว้รอ
ไม่เราให้อยู่ เราไว้ให้อยู่นี่ไง ตำใหม่ไม่เป็นไรเราไปตำใหม่ได้
มายังมายัง มาหรือยัง
อะไร อะไรเนน อะไรเนน
Happy birthday
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to
Happy birthday to you
you อ่า
เอ้ ยเกือบแผนแตกแล้วนะทุกคน
เกือบแล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องร้องนะพี่อ้อไม่ร้องไม่ร้อง
พากัน
โอ้ เซอร์ไพรส์วันเกิดแอดมินค่ะ
พี่อ้อร้องแล้วทุกคน
น้ำตาไหลเลย
ให้จ้อยมาแล้วนี่ ให้งืดแล้วบัดนี้
โอ้
ร้อนจริงๆแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวร้องด้วย
โอ้ร้องจริงๆเลยร้องไห้จริงเลย
เดี๋ยวร้องตาม
อืม
โอ้โหพี่อ้อน้ำตาไหลเลยนะทุกคน
ซึ้งใจซึ้งใจ
วันเกิดย้อนหลังนะคะ
เข้าเจ้าห้องดังเลยว่ากัน
เมื่อเมื่อวาน เมื่อวานเป็นวันเกิดพี่อ้อนะคะ แต่ว่าแผนเราแตกเมื่อวานอะ พี่อ้อไม่อยู่ไง
เอ้าย่าย่าร้องไห้เฉยเลยเอ้า
อ้าว
เอาให้ยังนะเจ้า
ให้ยังเลย
แล้วให้ทำไมก่อนย่า
ดีใจน้ำเข้าเจ้า
เออ
อ้าวให้นะ
อ้าว
อ่าดีใจกับเพื่อนเพื่อนที่
ให้ละเนี่ย
อ่า
ที่มีน้ำใจให้อ้อขอบคุณ
โอ้
อ่า Happy birthday นะค
มาก ปลื้มปลื้มใจปลื้ม ปลื้ม
ขอให้มีความสุขนะค
ะ
ขอให้มีความสุขนะคะ
ะ อ้าวไม่ติดละไม่ติด
เอาดับมาเอาให้ดับ
นี่แหละ
เอาให้ดับ
นี่แหละบัดนี้เราให้ตืมนะเราเป่าเทียนมาดับนี่
เอาให้ดับนะ
เอาเอา
เอา
เอาให้
เอาเอา เอาให้ดับให้ดับ
เป่าให้มันดับ คอยอุตส่าห์ลงทุนไปซื้อได้นี่น่ะ
เอ อ
เอาบดับละ
เอาเฮอดับ เอาเฮอดับ
อ้าวไม่ดับ
เอาช่วยกัน ช่วยกัน ช่วยกัน
โอเค
เฮ้
อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
อ่ะความรู้สึกความรู้สึก
เจ้าหูจักบอกข่อยปิดประตูใส่แนนได้มาหันเนี่ยเจ้ายางไปนั่น
เออ เออ คอยเกือบมีมิดไหม
ขึ้นไปขึ้นไปเพิ่นก็บ่ขึ้นจังเดียวปิดประตูอัดไปแล้ว
เปานุเปานุไปซื้อเองเลยนะเนี่ย
หูจักอยู่บ่ รู้ไหม พี่อ้อรู้ไหม
ไม่รู้
รีบปิดประตูเกือบแผนแตกเลยนะทุกคน
เซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะ
บอกเขาเจ้าไปแล้วเขาเจ้าห้องไหมแม่
ไปวันเกิดแอดมิน
เออ พี่อ้อก็เดินออกไปแล้วนะคะหนึ่งรอบแต่ปิดประตูทัน
ไปกับปิดประตูเลย
ปิดประตูรถไว้นี่
อ่ะไว้ครับ
ดีนะเราขึ้นไปได้
นี่นะครับผมเค้กนะครับผมเขียนมายังนะ
อืม
นี่
อืม
อ๋อ
พี่อ้อพี่อ้ออายุกี่ปีคะปีนี้
สามสิบสอง
สามสิบสองโอเค
ครับ
Happy Birthday นะคะ พี่อ้อนะคะเนาะมีความสุขมากๆนะคะ
บอสไปหมุนเอา
ก็ขอให้
บอสมันถือมานี่คืออะไรอ่ะ
สุขภาพแข็งแรงเนาะค่ะเป็นแอดมินบริษัทไปนานๆเลยนะคะ
ตัดเค้ก
อ่า
เดี๋ยวมาตัดเค้กมาตัดเค้กไป
เอาแล้วมีด
ยังมาหอดแป๊บด้วยเนี่ย
นั่นไง
เอาพายอีโต้มา
กินส้มตำก่อน
หมุนเลยเอาเดี๋ยวเอาคือเรา
กินส้มตำ
พายกินเมียงเลยบ่
เอา
แซ่บนะ
ตัดเค้กตัดเค้ก
นี่มีดเราก็พร้อมแล้ว
กินส้มตำนะคะทุกคน แล้วมาตามด้วยของหวาน
มันมันมันละลายแล้วอ่ะ
คนเราจะว่ามันสุกกันแน่เลย
กินส้มตำก่อน
เกิดเกิดขึ้นนิมิต
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
เออจักเลนน้ำเลยวะ
ไปที่ประตูเลย
ไม่เราเราตื่นเต้นเราไม่ได้ยินอะไรเลย จนไอ้หนูอะปิดประตู แล้วเราก็กระโดดขึ้น
ไปขึ้นไปขึ้นซ่าไปคนก็ปิดประตูเลย
โอเคนะคะ เรียบร้อยทุกคนเซอร์ไพรส์พี่อ้อนนะคะสำเร็จนะคะวันนี้นะคะ
แต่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 ต้องมาถาม
ทุกคนนะคะมาแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ย่าชิทำไมย่าต้องร้องไห้
พี่อ้อถึงกับน้ำตาไหลเลยนะคะทุกคน
ไม่เคยเจอแบบนี้
ของมันเกิดอะไรวะ
เซอร์ไพรส์ในรอบกี่ปี
ไม่พอดีมอง
ครบรอบ สามสิบสอง ปีเนาะทุกคน ก็ขอให้พี่อ้อนะคะ มีความสุขมากๆนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
ใช่เกือบร้องไห้ตามแล้วนะเมื่อกี้
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะงั้นเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
เอาแค่แค่หิวเข่าอะไรนี่
อ้าว
หิวเข่าอะไร